สวัสดีค่ะ ดิฉันวลัยลักษณ์จาก L&E Lighting and Equipment จำกัดมหาชนค่ะ วันนี้นะคะได้พาทีมงานของพวกเรา L&E มาทำบุญกันในวันเข้าพรรษานะคะ ที่วัดตาลเอนจังหวัดอยุธยา ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ 15 ของจังหวัด มีท่านพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์เป็นเจ้าอาวาส แล้วก็ได้สอนการปฏิบัติธรรมในแนวพองหนอยุบหนอ ตามแบบฉบับของหลวงพ่อจรัญฐิตธัมโม แล้วก็ท่านเจ้าคุณโชดกญาณสิทธินะคะ โดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆกับผู้ปฏิบัติธรรมเลยค่ะ แล้วก็ได้ยินมาว่านะคะวัดแห่งนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เนื่องจากว่ามีผู้ปฏิบัติธรรมค่อนข้างเยอะนะคะ จึงเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้วันนี้พวกเราได้มีโอกาสมาถวายโคมไฟแล้วก็หลอดไฟ LED ให้กับทางวัดนะคะ เพื่อให้ทางวัดเนี่ยได้สามารถประหยัดค่าไฟ ซึ่งเป็นการช่วยลดการใช้พลังงาน ช่วยประเทศชาติ แล้วก็โลกของเราได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทีมงานของพวกเรายังได้ร่วมแรงร่วมใจ เปลี่ยนหลอดไฟให้กับทางวัดอีกด้วยนะคะ
บริษัท L&E Lighting and Equipment จำกัดมหาชน นำโดยคุณปกรณ์ ปริมาธร ประธานกรรมการบริษัท ประธานกรรมการบริหาร ได้รับมอบให้คุณวลัยลักษณ์ วงศ์ธนวัฒน์เป็นตัวแทนบริษัทถวายโคมไฟและหลอดไฟ LED ให้กับทางวัดตาลเอนเนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษา พุทธศักราช 2559 ดังมีรายการต่อไปนี้อาทิเช่น หลอดไฟ LED ขนาดยาวจำนวน 700 หลอด โคมไฟพร้อมหลอด LED ขนาดยาว 40 ชุด หลอดไฟ LED ขนาดสั้นจำนวน 1,100 หลอด โคมพร้อมหลอด LED ขนาดสั้นจำนวน 9 ชุด โคมฉายสปอตไลท์จำนวน 77 ชุด และโคมติดลอยหลอดคู่จำนวน 150 ชุด รวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 623,195 บาท 82 สตางค์ และทางบริษัท L&E ร่วมกับคุณวลัยลักษณ์ วงศ์ธนวัฒน์น้อมถวายกัปปิยปัจจัยสร้างอาคารอเนกประสงค์อีกจำนวน 10,000 บาท
วันนี้พวกเราก็ได้ทำการถวายโคมไฟหลอดไฟ แล้วก็เปลี่ยนให้กับทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร่วมกันอนุโมทนาบุญไปกับพวกเรากันค่ะ L&E คือบริษัทชั้นนำด้านแสงสว่างของคนไทย ที่เราไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อมุ่งเน้นแต่ผลกำไรเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เรายังใส่ใจการให้คืนสู่สังคม เราเชื่อว่าการให้แสงสว่างคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราคือ
L&E มากกว่าแสงสว่าง เย้